สื่อปูดคล็อปป์ปัดปล่อยเกต้ากลับไลป์ซิกตลาดช่วงเดือนมกราคมนะ ล็อกรั้งโละคัดแยก 3 กลุ่มแข้ง Liverpool ในช่วงซีซั่นหน้า ใครกันนะตำนานแนะหงแดงต้องดึงกุนซือคนนี้หากคล็อปเลือกลาทีม โรนัลด์ คูมันระบุสาเหตุโคดี้กักโปยังไม่ปังกับ Liverpool ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางบิลสื่อเยอรมนีเปิดเผยนะว่าเจเกนคล็อปนายใหญ่ Liverpool ไม่ยอมจะปล่อยนาบีเกต้ากองกลางชาวกินีให้ย้ายกลับไปเล่นในทีมเก่าอย่างแอร์แบไลป์ซิกช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมาทั้งที่กำลังจะหมดสัญญาสืบเนื่องมาจากปัญหาวิกฤตในแดนกลางซึ่งแอร์แบไลป์ซิกเนี่ยอยากได้ตัวเกต้ามาร่วมทีมเพื่อจะเป็นตัวแทนของดานี่โอโมและก็คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูสองแข้งคนสำคัญที่ได้รับอาการบาดเจ็บทั้งนี้มีการรายงานนะว่าทางแอร์แบไลป์ซิกเองก็ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อเกต้าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่ทาง Liverpool ได้ตอบปฏิเสธการย้ายหรือว่าการขายไปแม้ดาวเตะรายนี้จะเหลือสัญญากับทีมจนจบฤดูกาลนี้ก็ตามทีโดยเหตุผลนั้นก็มีการเปิดเผยนะว่าคล็อปเนี่ยต้องการจะเก็บเกต้าเอาไว้ใช้งานอย่างน้อยก็จนจบฤดูกาลนี้เพราะทีมกำลังมีปัญหาเรื่องกองกลางอยู่นะและหากตัดสินใจจะขายเกต้าพวกเขาก็จะหาตัวแทนมาเสริมทัพไม่ทันซึ่งจะไม่คุ้มกับค่าตัวที่ได้ในตลาดรอบนี้เพิ่มเติมอีกด้วยสำหรับกองกลางในวัย 20 ปีรายนี้เคยอยู่กับทางไลป์ซิกมาก่อนก่อนจะย้ายมาร่วมงานกับทาง Liverpool ในราคา 60 ล้านยูโรเมื่อปี 2018 ในครั้งนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าซัมเมอร์นี้จะถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของ Liverpool เนื่องจากสโมสรนั้นสอกเขานะว่าสโมสรเนี่ยจะมีผลงานในช่วงซีซั่น 2022 ที่ตกต่ำโดยปัจจุบันหงแดงนั้นรั้งอันดับ 10 ของพรีเมียร์ลีกและก็ตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพและก็เอฟเอคัพ 2 ถ้วยที่พวกเขาได้แชมป์เมื่อช่วงซีซั่นก่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ซีซั่นนี้พวกเขานั้นเหลือโปรแกรมให้ลงเล่นในลีกอีกเพียงแค่ 18 นัดโดย Liverpool มีแต้มห่างจากทางอันดับท็อป 4 11 แต้มโอกาสประสบความสำเร็จหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกซึ่งมี Real Madrid คู่ปรับสำคัญยืนอยู่ทางในรอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ โดยมองดูแล้วหนทางของเรดแมชชีนยามนี้มืดมนสิ้นดีและหากเป็นไปตามความคาดหมายยักษ์ใหญ่เมอร์ซี่ไซด์คงต้องสังคายนาทีมยกใหญ่กันแน่นอนนะฮะหลังจบซีซั่นนี้เท่าที่เป็นอยู่นั้น Liverpool เนี่ยมีนักเตะประมาณราว 6 รายที่กำลังจะหมดสัญญาโดย 2 รายในจำนวนนี้เป็นสมาชิกคนสำคัญที่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ จะอย่างไรก็ตามนะฮะมีบทวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าหากจะจับแยกขุนพลหงแดงออกมาเป็น 3 กลุ่มใครคนไหนควรได้อยู่กับทีมแบบยาวๆหรือควรต้องรั้งตัวเอาไว้ตลอดจนจำเป็นจะต้องโละทิ้งได้แล้วในครั้งนี้ โดยเริ่มจากที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันล็อกเอาไว้แบบยาวๆเลยนะ สำหรับกลุ่มนี้เป็นนักเตะที่ถูกมองว่าสโมสรควรจับต่อสัญญาระยะยาว เนื่องจากสามารถฝากฝีฝากไข้ให้เป็นกำลังสำคัญในอนาคตได้ ในข่ายนี้ประกอบไปด้วยนักเตะค่าตัวแพง ที่ทีมดึงเข้ามาให้เป็นกำลังหลักสำคัญทั้งทางอิบราฮิมาโคนาเต้ ทีโกโชตา รุยดิอาส โคดี้กักโป และก็ดาวินนูเยสนอกจากเหล่าสตาร์ดังแล้ว นักเตะหนุ่มหลายรายก็ควรจะได้รับใช้สโมสรต่อในระยะยาวเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสเตฟานไบเซติก ซึ่งถึงขณะนี้กระโดดสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวแล้วรวมถึงเบนโดก บ๊อบบี้คลาร์ก และก็เดชคาดอน ไม่เพียงแค่นั้นไทเลอร์เมอร์ตันที่ถูกปล่อยไปให้กับทางแบ็กเบิร์นยืมตัวก็มีดีพอที่สมควรจะเก็บเอาไว้กับทีมในระยะยาวเพิ่มเติมอีกด้วยนะ ต่อมาข้อที่ 2 รั้งตัวเอาไว้ แม้จะโชว์ฟอร์มไม่อย่างย่ำแย่จะทำให้แฟนบอลเครื่องจักรสีแดงฉุนขาด แต่จะว่าไปแล้วดาวดังบางรายเนี่ยยังมีความสำคัญกับสโมสรไม่ใช่น้อย แต่ขณะนี้ฟันไดกับ Mohamed Salah มีอายุเข้าหลักเลข 3 กันแล้วก็จริง แต่ไม่จะว่ายังไงทั้งคู่ก็สมควรได้ลงบูเป็น 11 ตัวแรกอยู่นั่นเอง พร้อมกันนี้ Liverpool จำเป็นจะต้องตัดสินถึงอนาคตของจีโก้เนื่องด้วยจากดาวเตะสเปนิชเหลือสัญญากับสโมสรอีกเพียงแค่1ปีหลังจากซีซั่นหน้าจอมทัพของทีมจะมีอายุถึง 33 ปี และถัดไปอีกปีฟันไดกับซาร่าจะมีอายุในวัยนั้นเมื่อถึงคราวหมดสัญญากับทางบรูแอนฟิลด์ซึ่งอาจจะถึงเวลาที่ทั้งหมดสมควรจะอำลาสโมสรฉันใดก็ฉันนั้นฟามินโญมีสัญญายาวจนถึงปี 2026 แต่ในเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปในทางลบมันอาจจะจำเป็นจะต้องมีการทบทวนกันใหม่สำหรับนักเตะที่มีอายุน้อยลงไปแน่นอนว่าทั้งหมดนั้นสมควรได้รับใช้ทีมต่อไปแต่จะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นหรือไม่นั้นก็ต้องดูกันว่าทั้งหมดจะมีพัฒนาการต่อหรือไม่ สำหรับทางโจโกเมสแม้เขาจะยังเข้าออกในโผ 11 คนแรกแต่เขาก็มีสัญญาจนถึงปี 2027 ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีอายุ 30 ปีในตอนนั้นขณะที่คอสตาสซิมิคาสจะมีอายุ 29 ปีในช่วงหมดสัญญาปี 2025 ส่วนในรายของฟาบิโอ คามันโยช่วงหลังอาจจะหลุดเป็นโผตัวจริงไปแล้วก็ตามทีนะฮะแต่ฐานะนักเตะหนุ่มดาวเตะเลือดฝอยทองรายนี้ก็สมควรได้รับการค้าแข้งทีมต่อไปในอนาคตนะ ต่อมาโละทิ้งได้แล้วแม้ว่าซีซั่นก่อนเกือบจะสร้างปรากฏการณ์เหมาคว้า4แชมป์รายการใหญ่แต่ซีซั่นนี้ดูท่าว่า Liverpool ไม่แคล้วทำได้แค่แขวนตนเองอยู่ในกลุ่มกลางตารางคะแนนเป็นแน่นอนหากเป็นอย่างนั้นจริงนักเตะหลายรายคงได้รับการพิจารณาถึงอนาคต โดยไม่เว้นแม้แต่กัปตันทีมจอร์แดน แฮนเดอร์สันซึ่งไม่ได้มีตำแหน่งในโผตัวจริงอย่างถาวรแต่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่อีก 4 ปีในปี 2021 ซึ่งจะทำให้เขานั้นมีอายุ 35 ปีเมื่อถึงวันนั้นนอกจากเคนโดที่อาจจะโดนขายทิ้งแล้วช่วยอามาจิฟก็น่าจะต้องระเหตุนะฮะออกจากทางแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะมีสัญญากับสโมสรถึงปี 2024 เพราะหากถึงวันนั้นในวัย 34 ปีกองหลังแคเมรูนเองก็ไม่น่าจะเหลือความแข็งแกร่งอีกต่อไปแล้วอย่างไรก็ตาม Liverpool นั้นมีนักเตะที่จะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้มากมายและเชื่อได้เลยนะว่านาบีเกตา อเล็กออกเด็กเชมเบอร์เรนและก็อาเดรียนจะไม่ได้อยู่กับทีมในช่วงซีซั่นหน้าเช่นเดียวกับทางอาร์ตูเมโรที่ย้ายไปจากทางจูเวนตุสแบบยืมตัว แต่สำหรับทางเจมิเนอร์และก็โรเบโต ฟิมิโนแม้หงแดงอาจจะคิดหนักไปหน่อยแต่ในเมื่อการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่มีความคืบหน้ามากพอก็เป็นไปได้ที่2จอมเก่าต้องย้ายทีมเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแนทฟิลิปเชฟฟันเดอร์เบิร์ชและก็ริชมิเรียมที่แจ้งเกิดไม่ได้สักทีในครั้งนี้ สตีฟนิโคตำนานดาวเตะ Liverpool ออกมาแสดงความคิดเห็นได้ว่าคาร์โล อันเชลอตติกุนซือใหญ่ Real Madrid เนี่ยเหมาะสมกับการคุมทีมหงแดง Liverpool ต่อจากทางเจเกนคล็อปจริงๆนะ โดยหลังจากที่ทางหงแดง Liverpool กำลังเจอกับความยากลำบากตกไปอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวจากทั้งหมด 7 นัดหลังสุดในทุกรายการอีกทั้งเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปโดนทางแพ้วูฟนา 3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เริ่มมีเสียงต่อต้านจากแฟนบอลที่อยากจะให้เจเกนคล็อปลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากมีโอกาสสูงที่ทีมจะพลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะตามหลังนิวคาสเซิลทีมอันดับ 4 ห่างมากถึง 11 แต้มกระทั่งล่าสุดนะฮะสตีฟนิโคอดีตแข้งของแดน Liverpool ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังโดนถามนะว่าคาร์โล อันเชลอตติซึ่งเคยเป็นกุนซือเอเวอร์ตันเหมาะสมที่จะคุมทีม Liverpool หรือไม่เขาตอบนะว่าผมบอกคุณไว้เลยนะว่าอันเชลอตติเนี่ยจะเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมให้กับทุกทีมนั่นรวมไปถึง Liverpool ด้วยดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเขาจะเหมาะสมหรือไม่ทั้งนี้ Liverpool มีโปรแกรมดวลกับทาง Real Madrid ของอันเช่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่สนามแอนฟิลด์ก่อนในเกมแรกในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้จากนั้นจะบุกไปเยือนถิ่นซานติอาโกเบนาเบลวันที่ 15 มีนาคมที่จะถึงนี้ โรนัลด์ คูมันนายใหญ่ทีมชาติฮอลแลนด์ได้ออกมาชี้แจงนะว่าโคดี้กักโปย้ายไปอยู่กับบ้านผลบอลกับทาง Liverpool ในช่วงเวลาที่ทีมฟอร์มแย่พอดิบพอดีและเมื่อเขาอายุน้อยมันเลยทำให้การรับมือค่อนข้างจะยากลำบากจากการรายงานของ Eurosport.com หลังจากที่ย้ายมาอยู่กับทาง Liverpool ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาทางด้านของโคดี้กักโปก็ได้โอกาสในการลุยตารางบอลให้หงส์แดงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็โชว์ฟอร์มเก่งสมัยล่าผลบอลสดในฮอลแลนด์ไม่ได้เลยซึ่งเรื่องนี้คูมันชี้ว่าเป็นเพราะว่าความแข็งแกร่งของลีกมันต่างกันและต้องใช้เวลาเพิ่มเติมโรนัลได้กล่าวนะว่าแน่นอนว่าลีกฮอลแลนด์กับอังกฤษนั้นมีความแข็งแกร่งต่างกันมากเลยนะแต่เขาก็ยังคงหนุ่มคงแน่นยังมีเวลาให้ปรับตัวอีกมากมายนักมันก็คล้ายๆกับการไบรอัน กราเวนสเบิร์กที่ไม่ได้เล่นในไบเยิร์นมิวนิกเลยนั่นแหละครับก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนิดหน่อยแน่นอนว่าตอนนี้ Liverpool ผลงานไม่ค่อยดีเลยมันเลยยิ่งทำให้เด็กใหม่อย่างคักโปเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างจะยากลำบากนะซึ่งกับนักเตะหนุ่มแล้วเมื่อยิงประตูไม่ได้เลยและก็ไม่ได้เป็นคนสำคัญก็ต้องเจอแรงกดดันพอสมควรแต่หากเป็นพวกที่อายุมากหน่อยมีประสบการณ์เรื่องนี้จะค่อยๆผ่อนคลายในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ทางนี้โคดี้กักโปก็ย้ายจากทาง PSV มาอยู่กับทาง Liverpool โดยค่าตัวอยู่ที่ 37 ล้านปอนด์และเจ้าตัวก็ลงเล่นบอลในวันนี้ให้กับทางต้นสังกัดไปแล้วทั้งสิ้น 6 นัดทว่ายังไม่มีทั้งประตูและก็แอสซิสต์เลยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกคนครับ